ตอนที่แล้วเราได้พูดถึงในกรณีที่จำเลยมีที่อยู่หมายถึงภูมิลำเนานะครับถ้าหากว่าจำเลยถูกขังคุมขังอยู่ในเรือนจำนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราพิจารณา คำว่าภูมิลำเนาตามความหมายของมาตรา 47 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เราก็จะเห็นว่า มาตรา 47 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บอกว่าให้ถือว่าเรือนจำที่กักขังตัวจำเลยนั้นเป็นภูมิลำเนาของจำเลย เมื่อเรานำมาพิจารณาประกอบกับมาตรา 22 วงเล็บ 1 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับก็แสดงว่า ศาล ที่เรือนจำนั้นอยู่ในเขตอำนาจก็มีอำนาจพิจารณาคดีอาญา ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นท้องที่ที่จำเลยมีที่อยู่หรือ จำเลยมีภูมิลำเนาอยู่นั่นเองนะครับแต่ทีนี้ครับเราลองมาดูตัวอย่างนะครับลองมาดูตัวอย่าง ถ้าหากว่าเหตุเกิดขึ้นในเขตอำนาจศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแต่บังเอิญว่าจำเลยนั้นต้องคำพิพากษาถึงที่สุดในคดีอาญาเรื่องอื่นอยู่ณเรือนจำกลางจังหวัดสงขลา แบบนี้ก็ถือว่าเรือนจำกลางจังหวัดสงขลานั้นเป็นภูมิลำเนาเป็นที่อยู่ของจำเลยตามความหมายของมาตรา 47 แห่งประมวลกฎหมายวิธีแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ และยังถือว่าเป็นที่อยู่ของจำเลยตามความหมายของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 22 วงเล็บ 1 เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ศาล นะครับเพราะฉะนั้นศาล จังหวัดสงขลานะครับซึ่งเป็นท้องที่ที่จำเลยมีที่อยู่เพราะว่าเรือนจำกลางจังหวัดสงขลาอยู่ในเขตอำนาจของศาลจังหวัดสงขลานะครับอย่างนี้ถามว่าศาลจังหวัดสงขลาจำเป็นจะต้องรับ คดีนี้ไว้พิจารณาพิพากษาหรือว่าชำระคดี หรือไม่ประการใด ในประเด็นดังกล่าวเนี่ยเราจะเห็นว่าเรือนจำกลางจังหวัดสงขลานั้นแม้จะเป็นภูมิลำเนาของจำเลยในขณะที่พนักงานอัยการโจทยื่นฟ้องคดีนี้ นะครับเป็นภูมิลำเนาตามความหมายของมาตรา 47 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ใช่ และถือว่าจำเลยมีที่อยู่ในเขตอำนาจศาลจังหวัดสงขลาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 22 วงเล็บ 1 ใช่ นะแต่ครับบทบัญญัติดังกล่าวนะครับบทบัญญัติดังกล่าวก็ไม่ได้บัญญัติบังคับ ศาลชั้นต้น นั้นๆนะครับซึ่งเป็นท้องที่ที่จำเลยมีที่อยู่ในเขตอำนาจนั้นว่าจะต้องรับชำระคดีที่โจทก์ฟ้องทุกกรณี แต่หากบัญญัติให้เป็นลักษณะของการใช้ดุลพินิจ ของ องค์คณะในการที่จะ รับหรือไม่รับคดีนั้นไว้พิจารณาพิพากษาหรือว่าชำระคดีก็ได้เป็นดุลพินิจของศาลนะครับตามมาตรา 22 วงเล็บ 1หรือในกรณีที่อย่างเช่นความผิดเกิดขึ้น ความผิดนี้เกิดขึ้นที่ นครศรีธรรมราช เรารู้แล้วว่าตะกี้จำเลยถูกขังอยู่ณเรือนจำกลางจังหวัดสงขลาอย่างเงี้ย แล้วก็ มันไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าหากมีการชำระคดีที่ศาลจังหวัดสงขลาแล้วมันจะมีความสะดวกยิ่งกว่าการชำระคดี ที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างไร ซึ่งเป็น เราจะเห็นว่าศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นศาลท้องที่ที่ความผิดเกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นการที่โจทก์อ้างว่าการส่งตัวจำเลยจากเรือนจำ กลางจังหวัดสงขลาไปนครศรีธรรมราชนั้นมันเป็นการเปลืองงบประมาณนะแล้วมันก็ยังสุ่มเสี่ยงต่อการถูก แย่ง ตัวจำเลยในระหว่างทางด้วยในเรื่องนี้ศาลฎีกาก็มองว่ามันเป็นปัญหาในทางปฏิบัติของกรมราชทัณฑ์ที่คุณจะต้องหาวิธีแก้ไขที่คุณจะต้องหาวิธีป้องกัน ไอ้พนักงานอัยการโจทก์มาอ้างว่าศาลจังหวัดสงขลารับคดีนี้ไว้พิจารณาแล้วนะครับแล้วก็ให้ พยานโจทก์เดินทางมาจากนครศรีธรรมราชนะครับ มาที่ศาลจังหวัดสงขลาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการที่พนักงานอัยการ แถลงว่าการที่จะให้ตัวพยานนะครับที่ อยู่ที่จังหวัด สงขลาเดินทางมาจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นมันค่อนข้างที่จะ ยากเรื่องงบประมาณและก็อาจจะถูกมีการแย่งตัวผู้ต้องหาแย่งตัวจำเลยอย่างเงี้ยมันก็เป็นปัญหาทางปฏิบัติของกรมราชทัณฑ์ที่คุณจะต้องไปแก้ไขไปหาวิธีป้องกันเอาเองนะครับ อย่างเงี้ย มันก็ไม่ปรากฏเหตุว่า ศาลจังหวัดสงขลาจะต้องรับคดีนี้ไว้พิจารณาพิพากษานะข้ออ้างของพนักงานอัยการโจทก์นั้นก็ยังไม่มีน้ำหนักควรที่จะเชื่อ ตามข้อกล่าวอ้าง นะครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าหากว่าเรา พิจารณาหลักการดำเนินคดีอาญานะครับซึ่ง หลักการดำเนินคดีอาญานั้นจะให้ความสำคัญกับการที่คู่ความทุกฝ่าย ต้องมาดำเนินกระบวนการพิจารณาต่อหน้าศาลเพื่อพิสูจน์ความจริงพนักงานอัยการจะบอกว่า สืบพยานผ่านทางจอภาพ video conference อะไรก็อย่างเงี้ยก็ได้ นะครับในประเด็นเนี้ย เราพิเคราะห์ให้ดีนะครับหลักการดำเนินคดีอาญามันให้ความสำคัญในกรณีที่คู่ความจะต้องมาดำเนินกระบวนการพิจารณาต่อหน้าศาลหมายความว่าจำเลยต้องอยู่ต่อหน้าศาลในการพิจารณาคดีนะเพราะมันเป็นเรื่องของการพิสูจน์ข้อเท็จจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสิทธิ์ของจำเลยในการต่อสู้และการใช้คำถามกับพยาน ซึ่งเป็นพยานของโจทก์จะใช้คำถามโดยตรง ซึ่งอาจจะทำให้จำเลยได้รับผลกระทบนะจากการที่พยานไม่อยู่ในห้องพิจารณาของศาล เมื่อการใช้ดุลพินิจที่จะรับคดีนี้ยังไม่อยู่ในวิสัยที่โจทก์จะฟ้องจำเลยต่อศาลจังหวัด สงขลาได้ กรณีจึงยังไม่มีเหตุสมควรให้ศาลจังหวัดสงขลานั้นรับชำระคดีนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นไปตามคำพิพากษาฎีกาที่ 7253/2560 และคำพิพากษาฎีกาที่ 830/2561 นะครับ วินิจฉัยไว้ในทำนองเดียวกันนะครับ ทีนี้นะครับเราลองมาดูกรณีที่สองบ้าง ก็คือกรณีของ ศาลนะครับศาลที่จำเลยถูกจับ ศาลที่จำเลยถูกจับนี้ถ้าหากว่าจำเลยถูกจับในท้องที่ในเขตอำนาจของศาลใดศาลนั้นก็มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีนั้นได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น A ทำร้ายร่างกาย B เนี่ยเหตุเกิดที่นครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ A ถูกจับได้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแบบนี้นะครับศาลจังหวัดสงขลามีอำนาจพิจารณาพิพากษาความผิดดังกล่าวได้นะครับ เพราะว่าเป็นท้องที่ที่จำเลยถูกจับตามความหมายของมาตรา 22 วงเล็บ 1 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ในกรณีนี้นะครับศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชและศาลจังหวัดสงขลาต่างก็มีอำนาจชำระคดีนี้ ในกรณีของศาลท้องที่ที่จำเลยถูกจับ กฎหมายก็ไม่ได้บังคับว่าศาลท้องที่ที่จำเลยถูกจับนั้นจะต้องรับคดีเสมอไป ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเรื่องของการใช้ดุลพินิจว่าจะรับหรือไม่รับ นะครับ ทีนี้ครับ เราลองมาดูความหมายของคำว่าถูกจับ มันมีข้อสังเกตที่น่าสนใจอยู่ อย่างเช่น A ยิงนาย B นะครับ แต่ว่า B ไม่ตายเหตุเกิดที่ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ต่อมา A ได้ทำการลักทรัพย์ของ C อันนี้เหตุเกิดที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง นะและถูกจับ ในความผิดฐานพยายามฆ่า B นะ A ถูกจับในข้อหาพยายามฆ่า B ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะ A พยายามฆ่า B เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลา นะครับเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลา หลังจากนั้น A ไปลักทรัพย์ C เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง แต่บังเอิญว่าในขณะที่ A ขับรถไปจังหวัดตรังนั้น A ถูกจับได้แต่หมายจับที่จับ A นั้นเป็นหมายจับของศาลจังหวัดสงขลาในข้อหาพยายามฆ่านะโดยในบันทึกการจับกุม ปรากฏว่าผู้ถูกจับ นะ ตามหมายจับนั้นจับเฉพาะข้อหาความผิดฐานพยายามฆ่าบีเท่านั้น พนักงานอัยการจังหวัดตรังนะครับพนักงานอัยการจังหวัดตรังนั้นไม่ใช่จังหวัดตรัง พนักงานอัยการจังหวัดตรังนะครับสามารถฟ้องเอต่อศาลจังหวัดตรัง นะครับ ในข้อหาพยายามฆ่า ศาลจังหวัดตรังพิพากษาจำคุกเอ30 ปี เออุทธรณ์ทีนี้คดีนี้มันยังไม่ถึงที่สุดนะครับ ระหว่างที่เอรับโทษอยู่ในเรือนจำ นะครับจังหวัดตรังนั้นปรากฏว่าซีเขาก็ได้มาร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน นะ ภูธร เมืองตรังเลยแหละ ในความผิดฐานลักทรัพย์ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนะ อำเภอ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตรังทำการสอบสวนเอ ที่เรือนจำจังหวัดตรังในข้อหาลักทรัพย์ของซี และมีความเห็นควรสั่งฟ้องเสนอต่อพนักงานอัยการจังหวัดตรัง แบบนี้นะครับในกรณีนี้เราจะเห็นว่าพนักงานอัยการจังหวัดตรังนั้นจะฟ้องคดีต่อศาลจังหวัดตรังไม่ได้ เพราะอะไรครับเพราะว่าศาลจังหวัดตรังนั้นไม่มีอำนาจที่จะรับคดีนี้ไว้พิจารณาพิพากษา ในความผิดฐานลักทรัพย์ เพราะว่าในกรณีดังกล่าวนั้นเอไม่ได้ถูกจับในข้อหาลักทรัพย์ในท้องที่ ของศาลจังหวัดตรัง แม้เขาจะถูกจับ ในอำเภอเมืองจังหวัดตรังแต่เขาถูกจับในข้อหาพยายามฆ่า นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะถือว่าเรือนจำจังหวัดตรังนั้นเป็นที่อยู่เป็นภูมิลำเนาของเอก็ไม่ได้เพราะว่า คดีดังกล่าวนี้มันยังไม่ถึงที่สุดอันนี้น่าสนใจนะครับอันนี้น่าสนใจอันนี้ไปดูคำพิพากษาฎีกานะครับคำพิพากษาฎีกาที่ 8836/2538 นะครับ 8836/2538 ทีนี้นะครับก็มาถึงกรณีเหตุยกเว้นในกรณีที่3กรณีนี้ก็คือในการ ที่จำเลยนะครับถูกสอบสวนในท้องที่ใดท้องที่หนึ่งนอกเขตของศาลท้องที่ที่ความผิดเกิดนะครับจำเลยถูกสอบสวนในเขตอำนาจของศาลอีกศาลหนึ่งศาลนั้นก็มีอำนาจพิจารณาคดีได้นะครับเพราะคำว่า เจ้าพนักงานสอบสวนทำการสอบสวนในท้องที่หนึ่งนอกเขตศาลที่ความผิดเกิด อ้างว่าเกิดเชื่อว่าเกิดนะครับ ในกรณีดังกล่าวนี้มันหมายถึงนอกเขตศาลที่ความผิดเกิด อ้างว่าความผิดเกิดหรือว่าเชื่อว่าความผิดเกิด และยังนอกเขต จำเลยมีที่อยู่หรือว่าถูกจับ ด้วยนะครับก็แสดงว่าเป็นการขยายอำนาจศาลที่จะชำระคดี โดยให้รวมถึงศาลแห่งท้องที่ซึ่งพนักงานสอบสวนทำการสอบสวน แม้ว่าท้องที่ดังกล่าวนั้นจะไม่มีความผิดเกิดขึ้นหรือว่าอ้างว่าความผิดเกิดขึ้นหรือว่าเชื่อว่าความผิดเกิดขึ้น และไม่ได้เป็นท้องที่ที่จำเลยมีที่อยู่หรือจำเลยถูกจับก็ตาม มาดูตัวอย่างครับอย่างเช่น A ทำร้ายร่างกาย B เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช A ถูกจับได้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในข้อหานี้นะครับข้อหาทำร้ายร่างกาย แบบนี้นะครับถ้าพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่กระทำการสอบสวน แบบนี้ศาลจังหวัดสงขลาย่อมมีอำนาจที่จะรับคดีนี้ไว้พิจารณาพิพากษาได้เพราะเป็นศาลแห่งท้องที่ที่พนักงานสอบสวนนะครับทำการสอบสวนนะครับตามความหมายของมาตรา 22 วงเล็บ 1 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่งในส่วนนี้นะครับตามความเห็นของท่านศาสตราจารย์ดร.คณิต ณ นครนั้นท่านก็ได้อธิบายว่ามันเป็นจุดเกาะเกี่ยวเรื่องศาลที่มีอำนาจชำระคดีอาญาคงเป็นไปในทำนองเดียวกับเรื่องอำนาจสอบสวนของพนักงานสอบสวนก็หมายความว่าโดยปกติศาลที่มีอำนาจชำระคดีอาญาคือศาลท้องที่ที่ความผิดเกิดอ้างว่าเกิดหรือว่าเชื่อว่าเกิดในเขตอำนาจศาลนั้นนะครับ อย่างเช่นในกรณีที่วินิจฉัยว่าพนักงานสอบสวนมีอำนาจสอบสวนความผิดอาญา ซึ่งเกิดอ้างว่าเกิดเชื่อว่าเกิดนะครับภายในเขตอำนาจของตนเพราะฉะนั้นหากปรากฏเพียงแค่ว่า นะครับหากปรากฏเพียงแค่ว่าที่เกิดเหตุและที่อยู่ของผู้ต้องหาอยู่นอกเขตท้องที่นั้นนะครับ จึงไม่เพียงพอที่จะถือว่าพนักงานสอบสวนท้องที่นั้นไม่มีอำนาจสอบสวน ในกรณีเช่นนี้นะครับศาลซึ่งมีอำนาจในเขตท้องที่ที่ทำการสอบสวนย่อมมีอำนาจสอบสวนคดีนั้นได้ นะ หากปรากฏเพียงแต่ว่า ที่เกิดเหตุและที่อยู่ของจำเลย หรือว่าผู้ต้องหานั้นอยู่นอกเขตท้องที่ ที่อ้างที่เชื่อว่าความผิดเกิด นะครับจึงยังไม่พอที่จะถือว่าพนักงานสอบสวนท้องที่นั้น นะครับ ไม่มีอำนาจสอบสวน ก็หมายความว่าศาลซึ่งมีอำนาจ ในเขตท้องที่ที่ทำการสอบสวนนั้นก็ย่อมมีอำนาจพิจารณารับคดีนั้นไว้ พิจารณาพิพากษาด้วยนะครับ ทีนี้นะครับในกรณีที่ศาลนะศาลที่มีอำนาจชำระคดีนั้น ก็โดยปกติก็เป็นกรณีที่เกี่ยวกับการที่พนักงานอัยการจะฟ้องหมายความว่าพนักงานอัยการ อาจฟ้องคดีนั้นต่อศาลท้องที่ที่จำเลยมีที่อยู่หรือว่าท้องที่ที่จำเลยถูกจับหรือแม้กระทั่งท้องที่ที่ มีการสอบสวนในคดีนั้น ซึ่ง ในความเป็นจริงแล้วนะครับสำหรับกรณีของพนักงานอัยการเขาจะฟ้อง คดีก็คือฟ้อง คดีในท้องที่ที่พนักงานสอบสวนได้ทำการสอบสวนนั่นเอง สำหรับผู้เสียหายนั้นโดยปกติ ก็จะฟ้องเฉพาะศาลท้องที่ที่เกิดเหตุ และท้องที่ที่จำเลยมีที่อยู่นะครับ ในกรณีของผู้เสียหายเป็นโจทก์ฟ้องคดีเอง เพราะฉะนั้นนะครับบทบัญญัติในมาตรา 22 วงเล็บ 1 ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานี้ก็ไม่ได้บัญญัติให้เป็นสิทธิ์ของโจทก์ที่จะเลือก สามารถยื่นฟ้องต่อศาลใดศาลหนึ่งก็ได้นะครับ คือเลือกยื่นฟ้องจำเลยต่อศาลชั้นต้นที่จำเลยมีที่อยู่ในเขตอำนาจหรือจำเลยถูกจับ นะครับแต่เป็นบทบัญญัติที่เขียนขึ้นมาเพื่อ ให้ศาลใช้ดุลพินิจนะครับให้ศาลใช้ดุลพินิจว่า จะรับฟ้องคดีที่จำเลยมีที่อยู่หรือว่าจำเลยถูกจับ หรือไม่ก็ได้ โดยศาลจะพิจารณาว่าการฟ้องคดีของต่อศาลนั้นนะครับ ที่จำเลยมีที่อยู่หรือว่าจำเลยถูกจับนั้นมันจะสะดวกยิ่งกว่าการฟ้องคดีต่อศาลที่ความผิดเกิดหรือว่าเชื่อหรือว่าอ้างว่าเกิดหรือไม่ก่อนอันนี้เป็นไปตามแนวคำพิพากษานะครับศาลฎีกาที่ 8103/2 8103/2535 และ 516/2548 นะครับ